โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เอลลิฟ เอลลิฟอีกรอบ เราจะมารีวิวแบบตัวเต็มนะ แต่ที่จริงก็ไม่ใช่รีวิวหรอก เราก็แค่มาแตะเก็บแค่นั้นเอง แล้วก็ตั้งชื่อจรวดไป ไปใส่อันนี้ แล้วเราก็ประกอบ โอ้ พอใช้แบบตัวเต็มนี่ รู้สึกว่ามีอะไรหลายอย่างเลยให้รีวิว แต่ว่าคลิปเกมนี้ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดแล้ว อันนี้จะเป็นคลิปเกมนี้ อันสุดท้ายของช่วงนี้เลย เกมนี้มันจะมาอีกแน่นอน แค่มันจะเลือกเวลาที่มันจะมา โอเค แล้วก็ใส่ไป เดี๋ยวขอเร่งเวลาแล้วกัน คูณ 5 let's go โอเค ฉาก time skip เมื่อกี้ มันค่อนข้างที่จะเร็วเลยแหละ แล้วเราก็มาทำภารกิจอันนี้กัน มันก็จะเป็นภารกิจ simple simple ง่ายๆ โง่ๆ อย่างเช่น ไปแตะๆ อวกาศนิดนึง แต่ว่าผมเอาคลิปนี้มาพากย์นะ หลังจากผมอัดผมก็ค่อยเอามาพากย์ตอนตัดต่อ ทำให้มันจะหาเนื้อหาคูณสองได้ แล้วผมขอสปอยไว้ก่อน ภารกิจนี้ล้มเหลว โอเค สคิปเลยแล้วกัน โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆ นะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก ขอตัดจบคลิปไว้แค่นี้ละ